ใครมีเหรียญ12 สีนะครับซึ่งเป็นเหรียญแปลกๆนะครับเตรียมหยิบขึ้นมาดูเลยนะเพราะวันนี้นะครับผมจะพูดถึงเหรียญ12 สี 5 อันดับที่แพงที่สุดครับ สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญ12 สีนะครับใน 5 อันดับที่แพงที่สุดครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับนะอาจจะมีเหรียญแปลกๆอยู่ในมือแต่คุณไม่รู้ว่าเหรียญที่คุณมีนั้นเป็นเหรียญที่มีราคาเป็นเหรียญที่มีราคาแพงหรือเปล่านะครับนะหรือว่าราคาเท่าไหร่ติดอันดับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้คุณต้องดูครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
ผมจะมาเริ่มจากอันดับที่ 5 เลยนะครับสำหรับเหรียญ10ที่ระลึกอันดับที่ 5 นั้นนะครับคือเหรียญที่ระลึก 70 ปีราชบัณฑิตยสถานนะครับปี 2547 ด้านหัวเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9 ครับด้านก้อยจะมีรูปเครื่องหมายราชการของราชบัณฑิตยสถานจำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ราวๆประมาณ 2 ล้านเหรียญครับราคาที่ประเมินกันสภาพ UNC นะครับจะอยู่ที่ราคาเหรียญละ 220 บาทครับซึ่งราคาที่ประเมินนั้นนะครับต้องบอกก่อนว่านะครับเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับเหรียญไหนที่มีรอยดำรอยขีดข่วนหรือผ่านการใช้มาบอกเลยว่าราคานั้นจะถูกมากครับบางทีเล่นกันครับแค่ 11-12 บาทเท่านั้นเองครับ ต่อมานะฮะอันดับที่ 4 นะครับเหรียญ10ที่ระลึก 100 ปีธนาคารแห่งแรกนะครับหรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองครับหลายคนอาจจะรู้จักกันนะครับนะสำหรับเหรียญนี้เห็นแล้วก็อาจจะรู้เลยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่นะครับทำออกมาครบรอบ 100 ปีนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2550 ครับด้านหัวจะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 9 ครับส่วนทางด้านก้อยนั้นครับจะเป็นรูปครุฑตรงใต้ครุฑนะครับมีแถบแพรจารึกข้อความว่าตั้งโดยพระบรมราชานุญาตครับจำนวนการผลิตนั้นนะครับสูงนะฮะเพราะผลิตถึง 5 ล้านเหรียญแต่ราคาประเมินสภาพ UNC นั้นนะครับจะเล่นกันนะอยู่ราวๆประมาณนะ220 บาทครับ สาเหตุที่เหรียญนี้นะครับมีราคาแพงทั้งที่ผลิตออกมาเยอะนะครับก็เพราะว่านะหลายคนนั้นนะศรัทธาในครุฑนั่นเองครับเชื่อว่าเหรียญครุฑนั้นพกแล้วจะป้องกันสิ่งอัปมงคลป้องกันคุณไสยได้ครับก็เลยส่งผลให้เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีความนิยมครับ ต่อมาอันดับที่3นะครับเป็นเหรียญ10ที่ระลึกการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 11 ปี 2546 ซึ่งประเทศไทยของเรานะครับได้เป็นสมาชิกของเขตเศรษฐกิจเอเปกมีหลายประเทศที่ได้เข้าร่วมครับสำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหัวจะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 ด้านก้อยมีสัญลักษณ์รูปโลกทับด้วยหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์สำหรับจำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับผลิต 1 ล้านเหรียญครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีการผลิตน้อยที่สุดเลยด้วยซ้ำครับสำหรับเหรียญ12สีราคาประเมินที่เล่นกันสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นั้นประเมินอยู่ที่เหรียญละ250 บาทครับ มาถึงอันดับที่2ครับสำหรับเหรียญ10ที่ระลึกนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกสมเด็จพระเจ้าพระพี่นางเธอฉลองพระชนมายุ 80 พรรษาปี 2546 ด้านหัวจะเป็นพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอนะครับด้านก้อยจะมีรูปตาสัญลักษณ์ประจำพระองค์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอจำนวนการผลิตของเหรียญนี้สูงนะครับนะอยู่ที่2ล้านเหรียญนะก็ไม่ใช่เหรียญที่ผลิตน้อยอันดับหนึ่งนะครับแต่นะครับเป็นเหรียญที่หลายคนนะครับตามหานะครับเพราะว่านะครับมีช่วงหนึ่งนั้นไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่ครับสันนิษฐานว่านะครับอาจจะนำออกมาให้แลกกันค่อนข้างที่จะน้อยครับนะราคาประเมินสภาพ UNC นั้นนะครับนะก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ250เท่ากับเหรียญ APEC นะฮะ มาถึงอันดับที่1ครับอันดับที่1นะคือเหรียญ10ที่ระลึก90 ปีธนาคารออมสินซึ่งครบรอบ 90 ปีเมื่อปีพ.ศ. 2546 ด้านหัวจะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 6 ด้านก้อยนะครับจะมีรูปสัญลักษณ์ของธนาคารออมสินสำหรับจำนวนการผลิต2ล้านเหรียญนะฮะ ราคาประเมินนะตามคู่มือนะครับจะอยู่ที่ราคาเหรียญละ300 บาทนะครับ สำหรับนะราคาที่ผมนะได้กล่าวมานั้นนะครับจะเป็นข้อมูลนะครับอยู่ในหนังสือคู่มือของนักสะสมเหรียญนะครับผมบอกเลยนะฮะว่าราคานั้นนะครับจะขึ้นอยู่นะกับการเล่นในวงการสะสมครับนะราคานั้นไม่ได้อยู่ที่จำนวนการผลิตนะครับเพราะบางทีผลิตมาเยอะแต่คนนิยมหายากราคาอาจจะพุ่งสูงในขณะที่บางเหรียญผลิตมันน้อยมากนะแต่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะแล้วก็มีการเจอเยอะนะครับราคาก็จะไม่แพงเท่าไหร่นะครับก็จะมีเรื่องราวนะครับของอุปสงค์อุปทานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับสำหรับเหรียญ10ที่ระลึกนะครับในสมัยรัชกาลที่ 9 นี้นะครับใครมีแบบที่ผมรับซื้อนะครับคุณมีเยอะคุณสามารถติดต่อได้นะขอบอกว่าเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นะครับเพราะสภาพที่ผ่านการใช้นั้นนะครับมีหลายที่นะส่งมาขายผมนะก็ซื้อได้นะเหรียญหนึ่งนะ11-12 บาทเท่านั้นเองครับซึ่งไม่รู้ว่าอนาคตจะพุ่งไปเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าสภาพที่ไม่ผ่านการใช้มาเป็นถุงๆผมยินดีรับซื้อครับผมสามารถติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ใครถนัดทาง LINE ก็ ID Line @ปาหนัน888นะครับเบอร์โทรของเรานะครับ 054067303 หรือถ้าใครจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับสามารถติดตามผมได้นะครับทาง Facebook ส่วนตัวปุณพัฒน์ศิระเรืองวานิชครับร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ